だけの恋の歌が今咲いた。空に描いた打ち上げ花火、赤い糸を広げ輪を結ぶ。じゅうねん先もまたこの場所で彩る夏の恋花火。二人並んだ影を眺めて君の肩にそっと寄り添えば月を隠す明かりが照らす彩る夏の恋花火。君に伝えたあの日の言葉、今でも忘れず覚えてるよ。今日もきっとそういるから彩る夏の恋花火。空に描いた打ち上げ花火、赤い糸を広げ輪を結ぶ。次の年もまた見れるかな、彩る夏の恋花火。
Riktor อืมยอนกูจะยืนยังไง โอ้ยยอน ยินดีด้วยนะยอน นายได้รับสิทธิพิเศษในการโดนล้วง หนึ่งเยแต่ไม่เป็นไรเพื่อน นายมีกิลเดอร์ นายมีอเลสเตอร์ ถ้าเขาเล่นเป็นเขาจะ save นายได้เว้ย Challenger หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอ้ โอ้โห โลฝั่งนู้น <laughs> เม็ดม่วงมาปะเนี่ย <laughs> กูว่ากูว่ามีเม็ดม่วงแน่ๆเลยอ่ะ สักตัวหนึ่งอะ โอ้ยตายแล้ว แล้วฝั่งเรานี่ โอ้โห เอาเถอะ มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับโล่อยู่ละ เล่นเป็นก็ได้หมดอยู่ละ แต่เห็นโล่ฝั่งนู้นกูเครียดอยู่แล้วแหละ โอ้ยตายแล้ว โลตันสี่ตัว ได้มีเม็ดม่วงแบบเม็ดม่วงสักตัวหนึ่งแน่ๆเลยอะเม็ดม่วงเม็ดฟ้าอะไรเงี้ย เออ ฝั่งเรานี่มี <laughs> มีโลตันสองคน โอ้หวังว่าจะเล่นดีนะเพื่อน ไม่เป็นไรหรอกโลกแค่ไหนมันก็เล่นได้หมดแหละ ถ้าเล่นเป็นยืนเป็นทำ damage เป็น เดินเป็น เออ มันก็มันก็เล่นได้หมดแหละ อืม แต่ตานี้ซีซีเราเยอะอยู่นะ มีกิลเดอร์ มีมอร์ทอส มีอาเลสจับได้ด้วย ต้นเกมเราเล่นได้ง่ายเลยเนี่ย มีกิลเดอร์ stun ง่ายๆ มีอาเลสเตอร์มาจับเนี่ย โอ้ เล่นไม่ได้ยากนะตานี้ เห็นโล่ แต่ละคนนะเครียดเลย โอ้ตาย ผมว่ามีเม็ดม่วง แน่ๆเม็ดม่วงชัวร์ๆมีเม็ดม่วง ไม่ก็เม็ดฟ้าสักคนแน่ๆเลยมันโล่ตันกันขนาดนั้น โอ้ย เอ้ยท่านดึงมาฝั่งนี้ <laughs> ดึงมาฝั่งนี้ โอ้ยเสียเวลาฟาร์มคีไปเนี่ย ไม่เป็นไรเพื่อนเรีบรีบฟาร์มไป อืมได้อยู่ฟาร์มไวอยู่ ไม่ช้ามากเรียบร้อยโดนยกไปหนึ่ง step โอ้ไปแล้วไปแล้วอเลสเตอร์อย่ามาเกาะเวลเพื่อนเออเดินไปห่างๆก่อนอย่าเพิ่งมาดึงเวล ทีนี้ดึงเวลได้มาเร็วเพื่อนรีบเคลียร์รีบเดิน เคลียร์เดินเคลียร์เดินเออไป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  อืมได้อยู่นะ ตังเรา ยังไม่แย่นะครับ อืมผัก มาเร็วกิลเดอร์มังกรเล็กเกิดแล้วไปช่วยบนเลยก็ได้มั้ง ไม่ต้องช่วยฟาร์มแล้วไม่ต้องช่วยฟาร์มแล้วลูกไปเลยเออไปเลยนั่นน่ะสวยแล้วเฮ้ยยอด flicker สวยอยู่ ได้อยู่ได้อยู่ลิกเตอร์ลิกเตอร์ตายลิกเตอร์ตายลิกเตอร์ตาย เออสวยสวย คลิกซี่ต่อได้คลิกซี่ต่อได้ติดแดงติดแดงอยู่เนี่ย โอ้ ไม่ถึงไม่เป็นไรบาซัมซาร่า ยืนยืนยืนมาแล้วมอทอสมาแล้ว สวยสวยสวย flicker แวน flicker แล้ว ได้อยู่ได้อยู่สวยสวยเออ เนี่ยเดินกันเป็นอย่างนี้ก็ยิ้มออกอยู่นะ เฮ้ยเฮ้ยมอทอสมอทอสมีอะไรอ๋อปิดป้อมปิดป้อมปิดป้อมเข้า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 เพื่อนเพื่อนไม่เข้าเพื่อนไม่เข้ากูแลกหนึ่งตัวก็ได้เอาเออสวย ยอนตายไหมตายไม่รอด รอดไหมน่ะ ออกมาเลย ออกมาเลยเพื่อนเรียบร้อยโดนปั่น แตกเออแต่ได้อยู่ตังเรานำป่าเขาสามร้อย ได้อยู่ได้อยู่ โอเคเพื่อนมามามาเอากันใหม่เอากันใหม่ เล่นได้เล่นได้ตังป่าเรายังนำไม่ถือว่าแย่ อืม โอ้ลาคีบไม่ทันโอ้ล่างล่าง มังกร เดี๋ยวต้องไปช่วยละฟาร์มแดงก่อนเพื่อน เพื่อนอย่าเพิ่งเล่นได้ไหมอ่ะโอ้แดงไปไหน เพื่อนอย่าเพิ่งเล่นได้ไหมอ่ะคีบกลางก็ล่อตาล่อใจเหลือเกินอ่ะ อย่าเพิ่งเล่นได้ไหมอ่ะ ติ๊กถอยแล้วนะ เอออย่าเพิ่งเล่นได้ไหม น่าจะไม่เล่นเนาะไม่ไม่น่ามีอะไรโอเคเดินออกมาละออกมาเลยเพื่อนออกมาเลยโอ้โอ้โอ้แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งย้อนเราฟาร์มฟ้าอยู่เราต้องการ buff ฟ้า เราต้องใช้ buff ฟ้าบาซัมซาร่าเดี๋ยวใช้ฟรี มาแล้วเออขอโทษแม่ก็ฟาร์มอยู่ นายก็ไปยืนให้มันยิงไง โอ้ก็รู้ว่าไม่มี mobility จับจับสวยอืม ตายตายแน่ๆหนึ่งศพบัตรซัมซาร่าโอ้ stun สวย โอ้แบบนี้โอ้ไปนู่นเลย <laughs> ถึงไหม ไม่ถึงโอ้โหช่างมันออกก่อน โอ้โหโอ้โหโอ้โหไกลนะเนี่ยดาบน้ำสินะ โอ้ยคิกซี่มา รอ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 มอทอสมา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 เล่นได้เล่นได้มามามาเฮ้ย stun สวยโอ้โห flicker
Always a party
ปิดป้อมปิด ป้อมสวย
with me.
มอทอสหยิบปิดป้อมมาจำได้มามังกรเล็กเพื่อน เนี่ยทีมเล่นเออเดินได้อย่างเงี้ยก็โอเคน่ะตามหามาตั้งนานนะทีมอย่างงี้ เดินกันโอ้ยสวยโอ้โห นี่แหละทีมที่ตามหา โอ้เล่นกันเป็นเนี่ยเออ กูเล่นไอ้กูที่กูเล่น rank con ไม่ได้เล่นอะไรวะเนี่ย อะไรวะ เหมือนกูเล่น rank con หรือกูเล่น rank bronze วะเออเนี่ยสี rank con เนี่ยอย่างเงี้ยคือ rank con โอ้ย ที่กูเล่นมาตั้งนานที่กูเจอกับไอ้พวกเหี้ยๆพวกขยะสังคมนี่ ตานี้เหมือนไม่ใช่อย่างนั้นเลยอ่ะ เออตานี้เหมือนคนละโลกเลยอ่ะนี่ rank con จริงปะเนี่ย
After the show.
โอ้เรียบร้อยยอน โอ้ตาย เมื่อกี้ ไม่น่าเลยเพื่อน แต่ไม่เราก็ไม่รู้ไงว่าลิกเตอร์จะดักอยู่พุ่มไหนตายตายตายมันตายแน่นอนเรียบร้อยหก kill หก kill ได้อยู่นะ Sinestrea ตานี้ แบบนี้อย่างเกิดแน่นอน คิกซี่โผล่กลางเฮ้ยมอทอสอย่าเพิ่งไปมอทอสมอทอส เออ เออติดแดงติดแดงติดแดงโอ้โหยกติดแดงติดแดงไม่เป็นไรเพื่อน โอ้โหเจ็บนะคิกซี่เจ็บนะครึ่งหลอดนะ บนอย่าเพิ่งเล่นได้ไหมโอ้โอ้โอ้งัดเด้อขนาดนั้นเชียว คิดว่าแรงพอจะฆ่าฉันได้ขนาดนั้นเลยเหรอ เฮ้ยแต่มันลิกเตอร์เขาดักเก่งอยู่นะครับตานี้ ผมลิกเตอร์เม็ดอะไรหรือเปล่าเนี่ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย ulti ไปไหนนั่นอะเรียบร้อยอีกหนึ่งศพเฮ้ยได้ไหมถึงไหม ไม่ถึงโอ้โหพุ่งไปนู่น double kill ผมว่าลิกเตอร์นี่น่าจะมีเม็ดฟ้าหรือเปล่าดักพุ่มที่ไม่ ไม่น่าเชื่ออยู่หลายครั้งอยู่นะดักยอนดักเราได้อยู่นะแต่ว่าเราไม่ตายไง
I'll light up the cosmos.
ลิกเตอร์ roam ซะด้วย
Melodic
เอาป้อมได้เพื่อนมายืนเยอะ ยิงป้อมเลยยิงป้อมเลยอ๋อ เอเดนดอร์มาโอเคโอเคมาช่วยโซนช่วยโซน มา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  ย้อนยืนหลังเราสิย้อนย้อนไปยืนใกล้ๆมังกรเล็กเนี่ย เราค้ำให้โธ่ เดี๋ยวก็ได้ตาย เอาเถอะเขาโผล่นู่นกันหมดแล้ว มังกรเล็กรวยรวยตานี้ ได้ไหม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 สวยสวยสวยอืมโอ้โห อะไรวะเฮ้ยที่กูเล่น rank con มานี่ เหมือนไม่ใช่ rank con อ่ะเนี่ยสี rank con อย่างเงี้ยคือ rank con เอออย่างเงี้ยคือ rank con ไอ้เหี้ยที่กูเล่น rank คอนมายี่สิบกว่าดาวนี่ เหมือนกูเล่นกับเล่นกับควายอ่ะ เจอแต่ toxic เจอแต่พวกขยะสังคมเจอแบบโอ้ เดินไม่เป็นทำอะไรไม่เป็น โอ้ตายห่า นี่สิ rank คอนนี่ตามหาเนี่ยอย่างนี้เลยมาแล้วมาแล้วมอทอสมอทอส ป่ามันอยู่ล่างป่ามันอยู่ล่าง นั่นไงป่ามันโผล่แล้ว ได้อยู่นะได้อยู่นะ เมื่อกี้ป่ามันเพิ่งเอามังกรป่าก็ต้องอยู่ล่างอยู่แล้วตายเออ นี่สิ rank คอนที่ตามหาโอ้ย เหมือนไอ้ที่กูเล่นมาตั้ง นานเนี่ย โอ้โห จากคอนยี่สิบหกดาวกูโซโล่ล่วงไปคอนยี่สิบเอ็ดดาวกู เอ็ม วี พี จะทุกตาเลยเล่น Sinestrea โอ้ มาได้ได้ได้เพื่อนมาโอ้ flicker ต้องออกแล้วต้องออกแล้วสวยสวย จริงๆตอนนี้ออกล้างก็ดีนะเผื่อโดนอะไรยกหรืออะไร ลิกเตอร์ยกคิกซี่ยก แล้วแต่แหละออกโล่ก็ได้ มันไม่ได้มีความเสียหายจริงแรงขนาดนั้นไงมีแค่ลิกเตอร์ อืมล่าง เดี๋ยวฟ้าค่อยไปเอา เคลียร์คลิปก่อนอยู่กันสองตัว อยู่กันสองตัว ulti ใส่ใครอ่ะเพื่อน ulti ใส่ใครมานานในหมดอ่ะตายเอออะไรของนายนี่ เออ ตายแล้วโอ้ยลิกเตอร์อะไรอะไรอะไรอ่ะหืมอะไร ไม่มีตัดเลือดด้วยเออเอา นี่นายจะทำอย่างนั้นไม่ได้นะเว้ย เฮ้ยกิลเดอร์นายนายจะทำแบบนั้นไม่ได้อ่ะนายจะมารัดเราอย่างนี้ไม่ได้เว้ย จริงๆนะ คิวเมื่อกี้ต้องเป็นของเราเว้ยกิลเดอร์ โอ้ยอนตานี้ assist ไปสิบตัวละ แต่ได้อยู่เกินอยู่นะไม่เป็นไร assist เยอะก็ไม่เป็นไร ยังยืนได้ยังอะไรได้ก็โอเค มาเลยมาเลย เอาได้เอาได้มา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  ตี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  เห็นไปบนเลยก็ได้เพื่อนไปเคลียร์ creep บนก่อนก็ได้ อ่ะมอทอสไปงั้นเราลงกลาง
I'll light up the cosmos.
ปึ๊บถึงไหมไม่ถึงไม่เป็นไร เฮ้ยไม่เป็นไรเพื่อนใจเย็นใจเย็น นี่ก็จะจับอย่างเดียวเลย ในข้อดีของการมีลิกเตอร์ข้อเอ้ยข้อดีของการมีอาเลสเตอร์คือตรงนี้แหละมันทำให้อีกฝ่ายไม่กล้าเล่นไงเหมือนอารัมอย่างเงี้ยอีกฝ่ายจะไม่กล้าเล่นต้องกลัวแบบกลัวจะโดนจับมันถึงได้โกงไงไอ้สองตัวเนี้ย ถ้าเล่นเป็นๆหน่อยนะโอ้โหต้นเกมอเลสเตอร์ต้นเกมเล่นเป็นนี่โคตรโกงเลยแหละ เนี่ยเล่นเป็นเนี่ยอย่างเงี้ยคือเล่นเป็นเว้ย อย่างเงี้ยคือเล่นเป็น จริงๆถึงจะแค่ตานี้หรือไม่รู้ว่าตาอื่นนายจะเล่นอย่างนี้ไหมนะแต่ว่าตานี้นายเล่นโอเคมากเลยอะเฮ้ยกูอยู่โหมดตีใกล้ได้ยังไงวะเนี่ยกูนึกกูอยู่โหมดตีไกลเอเลนดอร์ตายแล้วนะอยู่โหมดตีไกลอะ ติด เฮ้ย เฮ้ย เอ้า Riktor ตาย ติดแดงตาย <laughs> ใช่ไหม แน่เลยสงสัย เฮ้ยหรือเรามี buff แดงป่ะเมื่อกี้ ไม่รู้อะตายตายคือตายอะหืม พอหายเครียดไหมครับอ๋อไม่เอ๊ะหมายถึงยังไง อ๋อ ที่ต้นเกมอะนะ เฮ้ยหมายถึงฝั่งตรงข้ามเพื่อน เราไม่รู้ไงฝั่งนู้นเขามีโล่ม่วงโล่อะไรไหม หมายถึง โล่อีกฝั่งฝั่งตรงข้ามพิมพ์ยากเหลือเกิน สิบสี่หนึ่งห้าแล้วนะ อะไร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 ขอโทษอะไรในรัฐเราหนึ่งตัวเนี่ยฮะ ในรัฐเราไปตัวหนึ่งอะนาย อ๋อ <laughs> โอ้โหสตัน อะไรวะน่ะสตันโคตรแม่นเลย ตายแล้วแรงคอน ใครที่ทำแบบนี้ไม่ได้นะไอคนที่เล่นกิลเดอร์เล่นอเลสเตอร์ rank con นะเล่นอย่างนี้ไม่ได้นะ อย่าอย่าอย่าบอกว่าตัวเองอยู่ rank con นะเว้ยนี่คืออเลสเตอร์กับกิลเดอร์ที่โล่ยังไม่ตันนะ ดูไว้นะเว้ย <laughs> ดูไว้นะคนที่เล่นกันทั้งหลายทั้งแหล่เล่นให้มันได้อย่างนี้เข้าใจไหม เออ จะยืนเป็น stun เป็นเออรับ damage เป็นยืนให้เพื่อนได้เออเนี่ยแค่นี้สิ่งที่อยากได้จาก rank con อยากได้แค่นี้เลยเห็นไหมโอ้โห stun อย่างแม่น กิลเดอร์ เอ็ม วี พี ไปเลยตานี้ กิลเดอร์กับอเลสเตอร์โคตรช่ำเลยอ่ะเล่นอย่างโหดเลย สุดยอดสุดยอด มอทอสก็ได้เป็นปิดป้อมสวยมาก หมดคำจะพูดตานี้สิบเต็มสิบ แพ้ที่แพ้มาที่แพ้มาตลอดเนี่ยนั่งเล่น Sinestrea แพ้เอาแพ้เอาเนี่ยแบกควายเนี่ย ทำไปเพื่ออะไรวะ ถ้าทีมแบบนี้ทุกตานี่โอ้ ตาย ไข่อะไรมาเนี่ย สิบหกหนึ่งหก ทำ damage เท่าไหร่สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ เจ็ดหมื่นกว่าเฮ้ยแต่ยอนตานี้ได้อยู่นะห้าหมื่นห้า นั่นไง Riktor เม็ดม่วงอันดับสิบเอ็ดของประเทศ โอ้โห ก็ว่าดักเก่งเหลือเกิน ไม่แปลกใจ <coughs> เฮ้ยแต่ตานี้เราทำรับ damage เยอะนะ โอ้รับ damage ไปห้าหมื่นหก ทำ damage เจ็ดหมื่นสี่ สุดยอด Sinestrea <coughs> เนี่ยถ้าทีมดีอย่างนี้นะบอกเลยแล้ว Sinestrea กูขึ้นเม็ดม่วงแล้วอะจริงๆนะ เม็ดม่วงแล้วเว้ย เออ แค่นี้ที่อยากได้เล่นดูดูต้นเกมหาทำรู้ว่าตัวเองทำอะไรได้ตัวต้นเกมก็เล่นเลยแค่นี้เอง เดี๋ยวป่าช่วยกันแบกเองโอ้ย rank con อยากได้อย่างนี้แหละ สุดยอด